แล้วตัวนี้พี่น้องครับเนาะ สามลูกสี่ลูกโลได้พี่น้องนี่ครับนี่ครับอีกหนึ่งลูกนะครับ เนี่ยเราจะเอาดกขนาดไหนก็ได้นะครับพี่น้องครับเราจะเอาดกขนาดไหนก็ได้นะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับสวนเกษตรอีสาน Channel นะครับพี่น้องครับสวนบ่าวทัดนี่แหละนะครับ รับประกันสายพันธุ์นะครับเด้อพี่น้องเด้อ อ่ารับประกันสายพันธุ์นะครับของถูกไม่มีดีนะครับของฟรีไม่มีในโลกนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้วเกษตรอีสานช่องให้สาระนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลือก ห่อผลอ่าผลิตของฝรั่งกิมจูนะครับ วิธีการเลือกผลผลิตห่อนะครับแล้วก็วิธีการห่อ นะครับ เราจะห่อลูกขนาดไหนนะครับพี่น้องครับเวลาห่อนะครับ ห่อยังไงนะครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อ เราต้องเอาขั้วดอกออกก่อนนะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ อ่าเอากาบดอกออกก่อนนะครับกาบที่เป็นแบบนี้นะครับ กาบที่เป็นแบบนี้เราต้องเอาออกก่อนนะครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้แม่บ้านห่อให้เบิ้งนะครับวันนี้เนาะ ว่าเราใช้ถุงเบอร์ไหนนะครับพี่น้องครับ มาเลยนะครับ นี่พี่น้องครับ ใบแบบนี้เราต้องรูดออกนะครับใบแบบนี้ต้องรูดทิ้งเลยนะครับ รูดทิ้งเลย <coughs> ให้เพิ่นห่อนะครับพี่น้องครับวิธีห่ออ่ะอ่ะเราเลย เอาทั้งสองผลผลิตนี่แหละนะครับพี่น้องครับ เราจะห่อแบบนี้นะครับใช้ถุงตราเด็กนะครับพี่น้องครับ ถุงตราเด็กจะหนาหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะเบอร์เท่าไหร่ หกคูณสิบสี่เด้อพี่น้องเด้อ หกคูณสิบสี่มัดแบบนี้นะครับไม่ต้องมัดใส่กิ่งนะครับไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ เวลาเราเด็ดผลผลิตนะครับตอนสุกจะได้ง่าย เดี๋ยวอย่าอย่าเฝ้าอ่าเวลากีบกีบกระดาษนะครับกระดาษนี้เป็นกระดาษข้าวมันไก่นะครับพี่น้องครับกระดาษเป็นกระดาษข้าวมันไก่เอาด้านมันออกนอกนะครับเรากีบยังไงอ่ะกีบให้เพื่อนเบิ่งเนี่ย กีบเป็นสามเหลี่ยมคล้ายๆผ้าพันคอนะครับพี่น้องครับ แบบนี้นะครับแล้วทีนี้ห่อเลยนะครับ ห่อเลยเนี่ยพี่น้องครับ ง่ายไหมนะครับแล้วก็ใช้แม็กนะครับพี่น้องครับ หนีบแก๊บ แก๊บแก๊บสามเทือนะครับพี่น้องครับก็จะออกมารูปร่างแบบนี้นะครับ ถุงอย่าลืมว่าเราต้องตัดด้วยด้านล่างนะครับตัดเพื่อ ให้ละอองน้ำหรือเหงื่อนะครับพี่น้องครับ จากผลผลิตด้านในนะครับพี่น้องครับเวลาลูกเขาโตนะครับพี่น้องครับเนาะ ไหลออกได้นะครับให้น้ำออกได้ด้วยนะครับพี่น้องครับมันจะได้ไม่ชื้นนะครับด้านในนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเด้อ นะครับพี่น้องครับห่อแบบนี้นะครับเอาอีกลูกนึงนะครับอีกลูกนึงนะครับเนี่ยครับ ถุงไม่จำเป็นต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับพี่น้องครับเนาะ อ่ามีเบอร์หน่อยกว่านี้บ่ หายากเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับเอา เบอร์นี้เลยนะครับพี่น้องครับหกคูณสิบสี่นี่แหละนะครับ ยอดส่วนปลายเราก็เด็ดทิ้งเลยนะครับพี่น้องครับเด็ดทิ้งเลยนะครับ อ่าตัดน้ำเลี้ยงนะครับพี่น้องครับไม่ให้น้ำเลี้ยงไปเลี้ยงส่วนปลายนะครับ ห่อแบบนี้เลยนะครับทำเหมือนผ้าลูกอ่าพันคอลูกเสือนะครับพี่น้องครับเอาด้านมั่นออกนอกนะครับ กระดาษข้าวมันไก่นะครับพี่น้องครับหาซื้อตามร้านขายนะครับ อ่าทั่วไปนะครับพี่น้องครับร้านค้าทั่วไปมีขายนะครับเด้อ ร้านทรงร้านอันนี้ใหญ่ๆเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับนะครับเดี๋ยวบ่าวทัศน์สิพาไปเบิ้งนะครับผลผลิตที่ห่อแล้วนะครับแล้วก็เขาเริ่มแต่งตึงนะครับพี่น้องครับ ไปกันเลยอ่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้นะครับ อ่าพวงนี้นะครับสามลูกนะครับ พอลูกเริ่มเต่งตึงลูกเริ่มโตนะครับประมาณ ห้าถึงหกเซนนะครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อบ่าวทัศน์จะให้เบิ้งนะครับเด้อนี่นะครับ ผิวพรรณจะสวยนะครับ และหลักๆเลยด้านในนะครับด้านในมันจะมีเหงื่อแบบนี้นะครับเด้อพี่น้องครับด้านในจะมีเหงื่อแบบนี้นะครับเป็นน้ำซึมออกมาแบบนี้ถ้าเราไม่ตัดถุงนะครับ น้ำก็จะออกไม่ได้นะครับพี่น้องครับท้ายที่สุดลูกก็จะเน่านะครับ เนี่ยข้าวมันไก่นะครับกระดาษข้าวมันไก่ใช้งานได้ดีนะครับพี่น้องครับใช้ได้สองครั้งนะครับ นี่นะครับเด้อโอ้โหลูกนี้พี่น้องครับ โอ้มันจะเก็บขายได้แล้วตัวนี้พี่น้องครับเนาะ สามลูกสี่ลูกโลได้พี่น้องนี่ครับนี่ครับอีกหนึ่งลูกนะครับ เนี่ยเราจะเอาดกขนาดไหนก็ได้นะครับพี่น้องครับเราจะเอาดกขนาดไหนก็ได้นะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับสวนเกษตรอีสานชาแนลนะครับพี่น้องครับสวนเบาทัดนี่แหละนะครับ รับประกันสายพันธุ์นะครับเด้อพี่น้องเด้อ อ่ารับประกันสายพันธุ์นะครับของถูกไม่มีดีนะครับของฟรีไม่มีในโลกนะครับพี่น้องครับ ถ้าต้นเขาสมบูรณ์นะครับดูง่ายๆนะครับ ด้านล่างจะเบ่งแบบนี้เลยนะครับพี่น้องครับเบ่งแบบนี้เลยนะครับด้านล่างจะเบ่งนะครับ นี่ครับเราสามารถไว้แบบนี้เลยนะครับพี่น้องครับไว้ผลผลิตแบบนี้เลยนะครับ ให้พี่น้องคิดเบิ้งนะครับ พ่อผลผลิตใหญ่เบิดทุกลูกนะครับเวลาเขาเก็บขายเนี่ยโอ้โหโคตรมั่นเลยนะครับพี่น้องครับโคตรมวนเลย เนี่ยครับพี่น้องครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูผลผลิตนะครับนี่ครับ เนี่ยแมนเบิดแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวยมากนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับเบาทัดน้ำเก็บความรู้นะครับพี่น้องครับเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ให้ได้หูได้เห็นเป็นน้ำกันนะครับพี่น้องครับเบิ้งนะครับ ลากดินเลยนะครับนี่เบ้งแล้วครับพี่น้องครับเบ้งแล้วนะครับนี่เบ้งแล้วนะครับ เบ้งแล้วสามลูกนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ผลผลิต นะครับห่อได้หมดเลยนี่สามลูกนี่ห่อได้หมดเลยนะครับ พี่น้องครับ ใช้ปุ๋ยนะครับ สูตร สิบหก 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 เท่านั้นนะครับ พี่น้องครับ ฮอร์โมนบ่ต้องใส่นะครับ พี่น้องครับ นะครับ ฮอร์โมนไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ พี่น้องครับไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเขาดกขนาดนี้นะครับเนาะ ขอแค่อย่างเดียวคือ เฮาอย่าให้ขาดน้ำขาดปุ๋ยนะครับ พี่น้องครับในช่วงหน้าฝนนี่ยิ่งดูแลง่ายเลยนะครับ เนี่ยดูด้านบนนะครับ ขนาดส่วนปลายนะครับ ยังสามารถห่อผลผลิตได้สบายๆเลยนะครับ พี่น้องครับ ไม่จำเป็นต้องโน้มนะครับ โน้มทำไมนะครับ ขนาดนี้เขาก็ดกเพียงพอแล้วนะครับ พี่น้องครับนี่นะครับ เวลาเขาติดผลผลิตเราแค่ห่อเขาก็โน้มลงมาเองแล้วนะครับ พี่น้องครับ แค่เด็ดยอดนะครับเด้อ หรือไม่เด็ดก็ได้นะครับ แล้วแต่ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่องเกษตรอีสาน Channel นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ